ประชารัฐพัฒนาชาติ ภูริษาผ้าไทย ชูอัตลักษณ์ผ้าทอแดนอีสาน สภาความคิดเรียนเชิญคุณพัชรินทร์ชัยรัตน์ เจ้าของแบรนด์ภูริษาผ้าไทย สนทนาให้กับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับคุณพัชรินทร์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณชาญวิทย์
ครับผม
ค่ะ
เริ่มทำเรื่องผ้านี่
สบายดีนะคะ
ครับ เริ่มทำเรื่องผ้านี่มานานขนาดไหนแล้วครับ
อ๋อเรื่องผ้านี่ก็คือเราจำความได้เนาะตั้งแต่เด็กๆก็คือเห็นคุณแม่ทอเลยจ้ะตั้งแต่เด็กๆแต่ว่ามาเริ่ม
ครับ
ทำเป็น ผู้ประกอบการโอท็อปเมื่อปี 2552 ค่ะ
ปี52นี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเรา พัฒนามีความแตกต่างจากสมัยรุ่นคุณแม่ยังไงบ้างครับกับงานที่ทำเนี่ยครับ
อ๋อค่ะเมื่อปี 60 เรา เข้าประกวด โครงการผ้าขาวม้าท้องถิ่นหัตถศิลป์ไทยของประชารัฐ รักสามัคคีนะคะปีนั้น
ครับ ฮะ
ทีนี้เราประกวดผ้าขาวม้าก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ นะคะ
ครับ
ผ้าขาวม้าเส้นใยธรรมชาติและก็สีธรรมชาติ นะคะตัวนี้ซึ่งเรา
ฮะ
ฝ้ายเนี่ยเราจะปลูกเป็นสีน้ำตาล
ครับ
แล้วก็เป็นสีขาวนำมาทอสลับกัน เป็นผ้าขาวม้าตาคู่ค่ะก็จะเป็นเส้นใยต้นน้ำที่เราผลิตกันเองในชุมชนค่ะแล้วก็นำมา
ฮะ ครับ
ขึ้นกี่ทอนะคะ
อืม
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็คือตัดเย็บเป็น ชุด ทำงานค่ะ จากเนื้อผ้าฝ้ายแท้
ครับ
100% เลย ให้ร่วมสมัยเป็นชุดทำงานที่ร่วมสมัยค่ะเป็นเสื้อคอปเป็นกระโปรงประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ ทำตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งค่ะคุณชาญวิทย์จ้ะ
ครับ แล้วในส่วนที่เราตั้งกลุ่ม กลุ่มตั้งแต่ปี52นี่กลุ่มเขาทำงานด้านไหนยังไงบ้างครับคุณพัชรินทร์ครับ
อ๋อค่ะก็จะแยกย้ายกันทำตามความถนัดของแต่ละบุคคล แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีกี่ทอผ้าเป็นของตัวเองค่ะ
ครับ อ่า
กี่ทอผ้าเนี่ยก็จะทอผ้าขาวม้าบ้างผ้ามัดหมี่บ้างผ้าขีดผ้าพันคอ นะคะแม่ที่ชรามากแล้วเนี่ยก็จะทอผ้าพันคอหน้าแคบๆนะคะผู้สูงอายุก็จะมีงานทำในชนบทก็จะ
ครับ
ทออยู่ใต้ถุนบ้านใครบ้านเรายังเป็นวิถีค่ะคุณชาญวิทย์ค่ะยังเป็นวิถีชุมชนอยู่เราไม่ได้ไปทอเป็นโรงงานนะคะเราทออยู่ใต้ถุนบ้านใครบ้านเราอยู่กับครอบครัว
อ๋อ ครับ อ่า
อยู่กับพ่อแม่อยู่กับลูกๆค่ะ ก็ การทอผ้าที่หนองบัวลำพูที่บ้านเราที่ภูริษาเนี่ย เป
ครับ
็นอาชีพเสริม แต่เป็นรายได้หลักของชุมชนค่ะ
อืม
<laughs> ค่ะ
ฮ่าฮ่า
รายได้ใช่ค่ะก็จะมีเข้าชุมชนทุกเดือน
ครับ
แม่ๆก็จะ พอเราทอเราก็จะดูอ้อยเป็นการตลาดเนาะอ้อยเป็นประธานกลุ่มค่ะอ้อยก็จะออกตลาดแล้วก็
ฮะ
ค่อยๆ เหมือนกับทำวิจัยเล็กๆของเราเนาะว่าตลาดต้องการสีประมาณไหน
ครับ
เสื้อผ้าแบบไหน เมื่อก่อนนี้เราก็ทำเป็นผ้าถุงนะคะแล้วก็ชุดไปวัดประมาณนี้เนาะ
ฮ่า
ทีนี้พอได้เข้า
ฮ่าฮ่า
ได้รับการอบรมจาก
เขาสังคมก็เปลี่ยนไป
ประชารัฐ ใช่ค่ะทีนี้ก็มีนักศึกษาน้องๆนักศึกษา
ฮ่า
จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ
ครับ
เข้ามาช่วยในเรื่องของการดีไซน์การออกแบบลายผ้าเพิ่มเติมค่ะเราก็มีแนวความคิด
ฮะ
ที่จะเริ่มทำให้มันแตกต่างออกไป ลายผ้าขาวม้าก็จะเก๋ๆขึ้นมาค่ะแต่ก็ยังคงเป็นเส้นใยที่เราปลูกกันเองในชุมชนอยู่
อืม
แต่ลวดลายก็อาจจะต่างไปแล้วก็แพทเทิร์นที่ได้ที่เรียนรู้ที่ศึกษากับน้องๆก็
ครับ
มีผลกับการตลาดค่ะคุณชาญวิทย์ตัวนี้ก็
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้อยเพิ่งกลับจากงานที่ ศูนย์สิริกิติ์ค่ะศูนย์ประชุม เมื่อกี้นี้ก็ทำเป็นชุดทำงานไปค่ะ
ครับผม ครับ
โอ้ยขายดีค่ะคุณชาญวิทย์ค่ะ <coughs> ชุดทำงานเนาะมันเป็น ตรงนั้นมันอาจจะเป็น เขาเรียกอะไรย่านธุรกิจเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับว่า ชุดทำงานนี่ก็ซื้อเป็นชุดเลย ซื้อทั้งเสื้อซื้อทั้งกระโปรงก็คือเข้าชุดเลย
อืม
แล้วก็เป็นโอกาสของชุมชนที่ได้ไปจริงๆเลยงานนี้ค่ะคุณชาญวิทย์
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
ค่ะ
อย่างที่เรามีกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ พื้นเมืองบ้านดินทรายอ่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และก็ตามข้อมูลบอกว่าและยังมีเครือข่ายทำงานร่วมกันอีก150เครือข่ายมากกว่านั้นเนี่ย เครือข่ายนี่หมาย่ถึงใครยังไงและทำงานร่วมกันยังไงครับคุณพัชรินทร์ครับ
ใช อ๋อค่ะเครือข่ายในจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยเป็น แหล่งที่ทอผ้าเยอะมาก ในแต่ละอำเภอเนี่ยก็จะมีความชำนาญที่แตกต่างกันออกไปค่ะอย่างทางนากลางอย่างเงี้ยก็จะเป็นขิดไหม
ครับ ฮะ
ผ้าขิด ที่ทำจากไหมนะคะคุณชาญวิทย์
ครับครับครับ
แล้วก็เป็นทางโนนสังนี่ก็จะเป็น ขิดสลับหมี่ผ้าสามกษัตริย์
อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะทีนี้เราก็
ฮะ
ช่วยกันบางทีมันมีออเดอร์มันมาเยอะ ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราสมาชิกในกลุ่มเรามี35คน
ครับ
ซึ่งไม่เพียงพอต่อการรับออเดอร์ใหญ่ เพราะว่างานทอเนี่ยมันจะต้องใช้เวลา
ฮ่า
ในการทอค่ะถ้าลูกค้าสั่งมาเยอะๆจำนวนมากเราต้องช่วยกันขยายเกียร์
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทอผ้าค่ะอย่าง1,000
ครับ
เมตรอย่างเงี้ย
อืม
คนหนึ่งวันหนึ่งทอได้อย่างเก่งก็คือเมตรหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ขยายเป็น 4-5 กี่เพื่อที่จะให้ทันกับความต้องการของ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ลูกค้าที่สั่งค่ะคุณชาญวิทย์ค่ะ
ครับผม
แล้วก็
และยังมีประเด็นที่
ในแต่ละที่
น่าสนใจคือการใช้เศษผ้ามาทำงานได้อีกด้วยใช่ไหมครับคุณพัชรินครับที่นี่
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เป็นยังไงครับ
ตัวที่เรา ที่เห็นชัดเจนเลยก็เป็นเสื้อยูกาตะผ้าตัดต่อค่ะ
ครับ
ตัวนั้นเราก็ได้แนวความคิดเรื่อง zero waste เนาะเรา พออ้อยตัดผ้าเนี่ยจำนวนมากๆแล้วมันจะมีเศษผ้า
อ่าฮะ
ชิ้นเล็กชิ้นน้อยค่ะเราก็มาจัดผ้าแบ่งว่าอะไรจะทำอะไรได้บ้าง เศษเล็กลงไปจริงๆก็จะเป็นพวกดอกไม้พวงกุญแจค่ะ
ครับ อ่า
แล้วก็พออันไหนที่จะมา มันต้องใช้งานศิลปะเข้าร่วมค่ะตัวนี้เรื่องสี ลวดลายที่จะมาวางแปะอะไรเงี้ยค่ะคุณชาญวิทย์
ครับ
ก็มาเป็นเสื้อยูกาตะนี่ก็ได้รับการตอบรับดีมากๆเลยค่ะเสื้อยูกาตะเป็นผ้าตัดต่อค่ะเป็นเสื้อคลุมสามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะ
อืม อ่า ครับผม
ค่ะอันนี้ก็ดีมากๆแล้วก็มีความรู้สึกว่า
ส่วนใหญ่
ค่ะ
ครับ ส่วนใหญ่เราจะขายได้ด้วยออนไลน์ใช่ไหมครับคุณพัชรินครับ
ใช่ค่ะทั้งออนไลน์ค่ะ แล้วก็จะมี Facebook ค่ะภูริษาผ้าไทย
อ๋อครับผม
นะคะ ท่านผู้ฟังที่ได้ยินอาจจะเข้าไปเป็นเพื่อนกันที่ Facebook ภูริษาผ้าไทย
ครับ
พิมพ์ภาษาไทยเลยนะคะภูริษาผ้าไทย
ครับ
จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะก็จะเจออ้อยกับคุณต้นขึ้นมา2คน ค่ะก็ช่วยกัน
อืม
ในเรื่องของการ เดินการตลาดเรื่องการดีไซน์ช่วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะค่ะ
ครับ โดยส่วนใหญ่เราจะต้องดีไซน์ไปก่อนหรือว่าลูกค้าเขาจะเสนอมาครับ
อ๋อมีทั้งสองเลยค่ะคุณชาญวิทย์
อ่า
ก็คือเรา มีการออกแบบของเรา แล้วก็เป็นนำเสนอขาย แล้วก็บางทีลูกค้าก็จะมีแบบที่ตัวเองชอบสามารถสั่งตัดเราได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ครับ อ๋อฮ่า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 
บางทีก็จะมีฟอร์มของบริษัทต่างๆนะคะหรือว่าอาจจะเป็นบริษัทจะทำของชำร่วย
อืม
อยากได้ผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ เป็นของฝากของที่ระลึกให้กับแขกให้กับญาติอะไรเงี้ยค่ะก็จะสามารถสั่งตามออเดอร์อย่างสี
อ่า ครับ
ของบริษัท เป็นสีเขียวเงี้ยก็สั่งสีเขียวตามนั้นเลยแล้วก็จะ
ครับ
กำหนดเส้นใยสีนั้นๆตามที่ออเดอร์ของลูกค้าได้เลยค่ะ ก็ลูกค้าต่างชาติพอได้ของอย่างนี้ก็จะแบบว้าวเลยค่ะแบบถูกใจมากชอบมากอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ของที่
<laughs> สามารถสั่งได้เลยค่ะ
เราทำขาย ทั้งเสื้อผ้าทั้งของที่ระลึกของชำร่วยต่างๆเนี่ย ราคามันอยู่ในเกณฑ์ขนาดไหนยังไงครับคุณพัชรินทร์ครับ
อ๋อถ้าเป็นพวงกุญแจก็จะเริ่มต้นที่59 บาทค่ะ59 บาทไล่ขึ้นไปค่ะก็จะมี
ครับ ฮะ
ราคาเริ่มต้นไปจนถึง12,000 บาทค่ะคุณชาญวิทย์
โอ้
ไล่ไปทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่59
ดีดี
บาท100 กว่าบาทผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ก็จะ200 300 800แล้วแต่ความยากง่ายของชิ้นงานค่ะ ถ้าเป็นผ้าขิดก็จะเป็น
ครับผม
2,500 3,800 4,000 กว่าแล้วแต่ว่าเป็นชนิดไหมหรือว่าเป็นฝ้ายแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขึ้นอยู่ตามวัตถุดิบด้วยอะไรเงี้ยค่ะคุณชาญวิทย์
ฮะ ครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยทำเป็นผ้าฝ้ายแต่ว่าผ้าอย่างอื่นก็มีอยู่บ้างแล้วแต่มีลูกค้าสั่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะสินค้าของอ้อยนี่80%จะเป็น
อ่าฮะ
เส้นใยฝ้ายค่ะส่วน 20%นี่จะเป็นไหมเราก็จะเน้น
อ๋อ
ว่าเป็น เส้นใยที่ผลิตในชุมชนให้ได้มากที่สุด ค่ะ
ครับฮะ
<laughs> ค่ะ
อย่างกลุ่มนี่ที่ว่ามี35คนนี่ จะมีเพิ่มเติมขึ้นบ้างไหมแล้วก็รายได้เขาเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อเราเปิดกว้างค่ะคุณชันวิทย์ถ้าใคร อยากร่วมทำงานกับเราเราก็เปิดรับ
ฮะ
สมาชิกเพิ่มค่ะแล้วก็งานเนี่ยเราจะให้ตามความยากง่ายค่ะ คิดกันเป็นชิ้นเป็นผืน
ครับ
เป็นเมตรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่งานค่ะ
อ๋อ อ๋อ
บางท่านไม่ม
ครับผมี
ลงทุนมันต้องลงทุนในการซื้อได้เราก็จะ
ฮะ
มีส่วนนี้ของทางกลุ่มค่ะก็เอาไปทอได้เลยแล้วก็คิดเป็นค่าแรงอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่
ฮะ
ทาง สมาชิกของเราค่ะ บางคนทำเส้นใยได้เองก็ทอ
ครับผม
มาได้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะไม่ต้องได้ซื้อเลยอะไรอย่างนี้ค่ะเป็นเส้นใยฝ้ายเส้นใยไหม อย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีหลายแบบปรับตามสภาพนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะคุณจันวิทย์ค่ะ
ความเป็นเอกลักษณ์ของหนองบัวลำพูนี่คืออะไรล่ะครับคุณพัชรินทร์ครับ
หนองบัวลำพูมันจะมีคำพูดหนึ่งนะคะ แพรพันธุ์ลุ่มภูค่ะ ที่บ้านเรา
ครับ
จะเป็นเมืองผ้าทอ ค่ะ
ฮะ
เมืองผ้าทอมือ ไม่ว่าจะเป็นมัดหมี่ผ้าขิด ค่ะแต่ผ้าประจำจังหวัดเราเลยคือผ้าขิดสลับหมี่ลายดอกบัว
ฮะ
ค่ะ ก็จะเป็น มีลายขิดยกดอกเป็นลายดอกบัวแล้วก็
ครับ
มัดหมี่นี่ก็คือตาม ความชำนาญของแต่ละคนไม่อันนี้ไม่ระบุ นะคะแต่ว่า จะจังหวัดเราเป็นเมืองดอกบัวค่ะก็เลยจะเป็นสีชมพูค่ะ
ฮะ
ค่ะค่ะ
อ๋อครับผมและที่บ้านที่ภูริษาผ้าไทยนี่ก็เปิดเป็นร้านด้วยหรือเปล่าครับ
แม่ไม่เห็น ใช่ค่ะใช่ค่ะ ที่ร้านที่กลุ่มจะอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรือง นะคะเพราะว่าตัวหมู่บ้านเนี่ยจะอยู่ใกล้อำเภอศรีบุญเรืองค่ะ
ครับ
จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะแล้วก็อีกร้านหนึ่งก็จะอยู่ในตัวจังหวัดค่ะอยู่ที่ศาลสมเด็จพระนเรศวรนะคะเราก็มี
ครับ
เพื่อนๆนะคะแวะมากราบไหว้ศาลสมเด็จพระนเรศวรก็จะ แวะมาเยี่ยมที่อาคารโอท็อป ในหนองบัวลำพูค่ะตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมทั้งจังหวัดเลยค่ะเป็นผ้าทอมือเป็นของฝากของที่ระลึกของจังหวัดหนองบัวลำพูทั้งหมดนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะผ่านมานะคะผ่านไปก็ search เข้าหาก็ได้ค่ะศาลสมเด็จพระนเรศวรจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะก็พวกเราชาวหนองบัวลำพูก็จะรอต้อนรับที่นั่นค่ะทั้ง6อำเภอเลยจังหวัดเราเป็นจังหวัดเล็กๆมีแค่6อำเภอค่ะคุณชาญพิษ
ครับ ฮะ ครับผม
จ้ะ
ในช่วงท้ายนี้อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมกับท่านผู้ฟังซึ่งอาจจะได้เป็นลูกค้าของภูริษาผ้าไทยได้ด้วย
ค่ะ
ก็เชิญเลยครับคุณพัชรินทร์ครับ
ค่ะค่ะค่ะก่อนอื่นก็ ขอบคุณลูกค้าผู้สนับสนุนเรานะคะโอ้เพื่อนๆเวลาเราออก บูธจำหน่ายนี่ก็เข้ามาทักทายเข้ามารู้จักกันอะไรอย่างนี้นะคะว่างๆเพื่อนๆมีโอกาสมาทางอีสานนะคะทางหนองบัวลำพูนะคะแวะมาที่ภูริษาผ้าไทยนะคะเดี๋ยวจะพาไปทำ ไปชมกรรมวิธีการทอผ้านะคะการเก็บเส้นใยการทำเส้นใย การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอย่างเงี้ยค่ะ ไปดูน้องหนอนไหมอะไรเงี้ยค่ะคุณชาญวิทย์แวะมาได้ที่หนองบัวลำพูนะคะถ้าใครมาก็ทักเรามาก่อนก็ได้ค่ะที่
ค่ะ
ในเพจภูริษาผ้าไทยด้วยก็ได้นะคะหรือว่าจะโทรติดต่ออ้อยได้เลยโดยตรงเลยก็ได้นะคะเอ๊ะฝากเบอร์โทรได้ใช่ไหมคะคุณชาญวิทย์
ได้ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นะคะ เบอร์โทรนะคะของส่วนตัวอ้อยเลยนะคะก็081ค่ะ592 6185นะคะ
ครับ
นะคะเพื่อนๆท่านใดมาก็ทักมาหรือว่าจดไม่ทันก็เข้าไปในเพจนะคะภูริษาผ้าไทยนะคะไปเจอกันที่นู่นเวลาที่อ้อยออกงานอ้อยก็จะโพสต์หน้าเพจนะคะก็จะได้ไปเจอกันค่ะคุณชาญวิทย์
ครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะที่ให้โอกาสทางภูริษาผ้าไทยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ คุณพัชรินทร์ชัยรัตน์เจ้าของแบรนด์ภูริษาผ้าไทย ภูริษาผ้าไทยชูอัตลักษณ์ผ้าทอแดนอีสาน นี่คือช่วงเวลา หนึ่งของ สภาความคิดครับ